มีอีกอันอยู่
อี เออ ไหนคือคำว่าเออคะน้องจำได้ไหมน้องจำได้ไหมคะคือคำว่าเออคำไหนสองเออคือสองคือตัวไหนหนึ่งคือไหนอันสุดท้าย
นี่คือสอนจังอ่ะ
อันไหน โอเคถูกต้องมาไหนเขียน
อยากอันนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขีดขีดตรงนี้ขีดตรงนี้ ไหนน้องขีดเองได้ไหมคะสองขีดได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ขีดค่ะสองขีดแบบนี้เลย ขีดสองขีด
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะซื้อมาจับก็ได้ อันนี้หนึ่ง
พี่ว่าเถอะ
สองอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอยืมยางลบหน่อยค่ะมาจะลบนี้ให้อ่ะไหนเรามานับซินมมีกี่อัน อี
อี
เออ
ซันซู
มีเท่าไหร่ อู่คืออะไรห้าอันไหนคือคำว่าอู่คะน้องจำได้ไหมโอเคถูกต้องอ่าอ่าจับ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 เป็นซอยซื้อพาเขียน
อันนี้ไฟ
อู่ใช่ไหมขีดยังไม่ใช่เพิ่ง
ตา
น้องอย่าทำมือแข็งดิเดี๋ยวซื้อพาจับมือเขียนเอง อ่า ไหนดูซิโดนัทมีกี่อันคะ อี อีคือ
หนึ่ง
อ่ะขีดเองขีดเอง ขีดเดียวขีดเดียว โอเค ไหนดูซิแม่เขียน อี
อี
เออ ซานซานคือ คือนี้ ไหนขีดยังไงคะน้องขีดเองได้ไหม
พี่ว่าเหมียวเหมียว
โอเค เก่งมาก ไหน อี
อีเออซา
คืออะไร
เราชื่อดูสิเราชื่อหู
ชื่อคือไหน ไม่ใช่ โอเค ถูกต้อง อ่ะไหนเราซื้อจับมือเขียนจับดินสอดีๆค่ะ
พี่ว่าเหมียวเหมียว
น้องอย่าจับมือแข็งไม่โดนเฉยแป๊บนึงนะคะเลโกอ่ากิ่งตามทันเสร็จแล้ว
เราชื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราชื่อ